ครับผมดีเจเชนเพชรงามครับวันนี้ได้มาเยี่ยมสมาชิกของเราที่ได้ทาน เพชรคู่ครัวนาคาของเราทานแล้วติดใจวันนี้ดีเจเชนเลยมาสัมภาษณ์ถึงบ้านเลยนะครับอยากเห็นว่ามันอร่อยยังไงแบบไหนและทำไมถึงชอบมากๆเลยประทับใจมากเลยวันนี้ผู้ที่ใช้และติดใจและชอบทานมาหาดีเจเชนดีเจก็มาหาถึงบ้านบ้างเป็นอย่างไรบ้างครับเอาสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เชน
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
ค่ะ ฉันชื่อนุจรีคงเพ็งนะคะได้รู้จักเนี่ยค่ะผงปรุงรส เพชรคู่ครัวนาคา มีผู้มาแนะนำให้ใช้ เมื่อก่อนก็เอ๊ะอะแต่พอได้ลงมือทำเองมันประหยัดทั้งเวลาเร็วแล้วก็อร่อยคือทำด้วยตัวเองแกงหน่อไม้ดองแกงหน่อไม้เปรี้ยวๆอะค่ะ
ครับ
คือเราทำแล้วไม่ต้องเสียเวลาปรุงอะไรมากมายแค่ใส่ช้อนเดียวเองนะคะ
ไวไหม
ไว้
ไว
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นหรืออาจจะชอบเข้มข้นก็เติมหน่อยหรือน้ำปลาแค่นี้เองนะคะ
อ๋อ ครับโอ้วันนี้สุดยอดเลยและประทับใจตรงไหนที่ว่าผงของเราเนี่ยอร่อยอย่างเงี้ยประทับใจตรงไหน
ประทับใจตรงที่แบบ รสชาติกลมกล่อมหอมหอมกลิ่นเห็ดหอมนะคะ
ครับครับ
ค่ะนี่แหละประทับใจประหยัดเวลาเร็ว
แล้วก็ประหยัดเวลา เห็นไหมทำกับข้าวแป๊บเดียว
ค่ะเมื่อก่อนนี้หัวฟูกว่าออกจากบ้านต้องรีบทำกับข้าวใช้เวลานานเดี๋ยว
ครับ
อะไรนะพวกที่เครื่องปรุงรสอ่ะขา
ส่วนรวมมันเยอะอืม
ดครัวต้องวิ่งกว่าจะได้แกงหม้อหนึ่งแต่พอเราเจอเพชรคู่ครัว ตักปุ๊บทำให้ลูกไปโรงเรียนยิ่งต้องอาบน้ำหัวฟูอีกแล้วยิ่งต้องตามขึ้นรถตามแฟนออกไปทำงานอย่างเงี้ย
ครับอืม เอา
ไม่ทันแม่มึงเอ้ยโดน
แต่ก่อนนี้ตามแฟนใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ค่ะเดี๋ยวนี้เรารีบแต่งตัวรอนั่งรถรอเลยค่ะเพราะว่าผงปรุงรสราคาดีจริงค่ะ
ลา ครับโอ้โหนี่สุดยอดนะ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยคนที่มาแนะนำนะคะอาจารย์
ครับ ชอบสุดๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ประหยัดเวลานะครับจะทำอาหารต่างๆเราก็สามารถทานได้ไว
ค่ะ ประหยัดเวลา ใช่
ใส่แค่ข้าวต้มเนี่ยแค่ครึ่งช้อนก็เป็นข้าวต้มแล้วนะครับไม่ใช่ข้าวหลอกลวงนะข้าวต้มอร่อยนะครับอันนี้อร่อยมากๆเลยท่านใดที่สนใจ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ อืม
ฟังคลิปนี้ติดต่อคุณนุจรีได้เอามีเบอร์บอกเบอร์เลยครับบอกเบอร์
ค่ะได้ค่ะ ค่ะเบอร์โทรนะคะ0802853565นะคะดีจริงเมื่อก่อนนี้แฟนนั่งรอหน้าเหลตาเหลนะแต่เดี๋ยวนี้แม้เราแต่งตัวสวยไปนั่งรอแฟนเลยค่ะประหยัดเวลาผู้หญิงมันต้องอย่างนี้เนาะ
ครับ นั่นแน่ ครับ ถูกต้องเลย
ถูกใจสามี
อ้าวถูกใจสามีด้วยนะครับนี่สุดยอดเลยเนาะอ่ะอย่างไรก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้ผงนาคาของเรานี่เขาบอกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ที่ไหนอร่อยที่นั่นไปอยู่ที่ไหนถูกใจที่นั่นนะครับเขาบอกแฟนไม่ชอบแฟนไม่รักแฟนไม่กลับบ้านทำกับข้าวให้แฟนกินแล้วแฟนจะกลับบ้านทุกวันทุกวันนะครับกับเพชรคู่ครัวนาคาของเรานะครับผมครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับโอเค